ไปดูกันค่ะ เอฟ เอคัพเมื่อวานนี้นะคะ
ครับ
ก็เต็งหนึ่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ ที่ก็ยังคู่ยังยังอยู่ในเส้นทาง
ยังอยู่ในเส้นทางครับเรียกได้ว่า
<laughs> ยังอยู่ในเส้นทาง
ผมใช้คำว่ารอด รอดออกจากป่าแบบหวุดหวิดอะเพราะอะไรรู้ไหม มันความความกลัวของคู่แข่งอ่ะมันลดน้อยลงไป
อ่าใช่
และคุณผู้ชมจำได้ไหมวันนั้นที่เรามีวันโรนัลโดอ่ะที่แบบผิดหวังสมหวัง
อืม ค่ะ
ดีใจอะไรเงี้ยฮาแลนด์เป็นแบบนั้นเลยนะ
วันนี้เอ้ยเมื่อวานใช่ไหมเป็นฮาแลนด์เป็นแบบนั้นเลย
เออ เนี่ยฮะฮาแลนด์ยิงโทษไม่เข้าก่อนนะครับและเป็นจุดโทษที่แย่มากเสร็จแล้วกระโดดข้ามคาน
อือหือ
ไม่เข้านะครับฮาแลนด์กลายเป็นว่าเขายิงโทษพลาดเยอะมากนะจริงๆเป็นคนยิงไม่ดีตั้งแต่ตอนอยู่บุนเดสลีกาที่ดอร์ทมุนด์แล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วโอ้โหเนี่ยครับแบร์นาร์โดซินวาไปขวางสนามพลาดนะครับแล้วคุณผู้ชมดูนะครับตอนนี้ทีมไหนก็ตามที่เจอซิตี้เนี่ย
อืม
fear factor มันลดลงจริงมันสู้ได้
อืม
เนี่ยบอลหมัดนี่คือสู้ได้ดีมากแล้วก็นำก่อนด้วยนะ
ค่ะ
นี่ครับจังหวะนี้บรูคเปิดเข้าไปนะครับแล้วก็ไคลเวิร์ด ลูกชายของจัสตินอ่าลูกชายของแพทริกครับ
โอ้โฮ
แล้วก็เป็นเอวานเนซอนยิงเข้าไปตรงนี้ซิตี้หนาวเลยนะแล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับ
อืม
แต่ว่าก็ comeback กลับมาได้ครับเนี่ยสมผิดหวัง
แล้วก็
โดนด่า <laughs> เออมายิงประตูได้ครับเสร็จแล้วเจ็บ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ครับฮาแลนด์
โดนด่าแล้วก็ยิงได้ อืม ครบ ทุกครบทุกคอนเทนต์
ที่ผมบอกว่าซิตี้หลุดออกจากป่าเพราะอะไรรู้ไหมหลังจากนี้มันเป็นเวมบลีย์
อืม
คือมันจะไม่มีเกมเยือนแบบบอลถ้วยไงนึกออกไหม
อ่าใช่ ไปเล่นในที่เวมบลีย์เลยค่ะ
เออแล้วคนที่ยิงได้ครับก็คือ super sub อีกแล้วครับโอมามามูช เด็กใจมันถึงอ่ะ
มาดีจริงเนาะมามูชเนี่ย
ได้จริงๆ ดูครับลงมาสำรองแป๊บเดียวยิงประตูได้เลยนะครับก็เลย กลายว่าชนะเข้ารอบรองชนะเลิศครับ เอฟ เอ ครับ
นี่
แล้วก็เล่นเวมบลีย์แล้วโอ้โหรอดเลย
ใช่นะคะ ทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะคะ ก็บอกว่าหลังจากจบเกมนี้เนี่ย
ครับ
คือปีนี้ได้แชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์มาแล้ว โอ้
อะไรฮะ
มีหน้า ไอ้แชมป์อาถรรพ์เนี่ย
อ๋อเจอกันเหรอ
เขาไม่ค่อยมีใครอยากได้แชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์หนึ่งรายการถึงแม้ว่าจะได้แชมป์ เอฟ เอ คัพอีกหนึ่งรายการก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงว่านี่คือฤดูกาลที่แย่ของสโมสรนี่เขาพูดอีกรอบแล้วนะก่อนหน้านี้ใช่พูดประเด็นนี้บ่อยแล้วนะว่าฤดูกาลนี้มันเป็นฤดูกาลที่แย่จริงๆนะคะแต่ว่าทีมก็ยังมีเป้าหมายในการผ่านเข้าไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าให้ได้
พูดบ่อย อื ม ครับ
นั่นก็คือสิ่งที่เราพยายามทำในนัดที่เหลือเป๊ปเองก็ยังบอกด้วยว่าถึงแม้ว่าฮาแลนด์เนี่ยจะยิงจุดโทษพลาดในเกมนี้แต่ก็จะไม่เปลี่ยนมือสังหารจุดโทษนะเพราะว่าในเกมกับไบรตันเนี่ยฮาแลนด์ก็ยิงไม่พลาดนะแล้วก็ยืนยันด้วยว่าจากฟอร์มการเล่นของโอเลลี่ที่เปลี่ยนตัวลงมาทำสองแอสซิสต์ในเกมนี้เนี่ยก็จะได้เล่นในเกมรอบรองชนะเลิศแน่นอน
ครับ อืม
นะแต่ก็มีข่าวร้ายเล็กน้อยสำหรับเรื่องของเออร์ลิงฮาแลนด์นะคะเพราะว่าหลังจากที่ มีมีอาการบาดเจ็บแล้วก็มีภาพออกมาว่าฮาแลนด์เนี่ยเดินคือต้องใช้ไม้ไม้ค้ำแล้วก็ใส่เหมือนกับเป็นรองเท้าป้องกันเอาไว้ก่อน
รองเท้าบูทเออ support
support แต่ถ้าจะมองว่าอันนี้เป็นการป้องกันเอาไว้ก่อนก็ก็ได้นะคะ
อือฮึ
เพราะว่าพอยังไม่ได้สแกนเนี่ยเขาก็ต้องให้ บริเวณที่บาดเจ็บมันได้รับผลกระทบน้อยที่สุดอยู่แล้ว
อาหมัดก็สภาพนี้
เออแต่อาจจะไปสแกนจริงๆมันอาจจะไม่เยอะไม่เจ็บมากก็ได้อ่านี่มองมองโลกในแง่ดีนะ
ครับ
ส่วนอีกหนึ่งยังไม่หมดค่ะนอกจากฮาแลนด์เจ็บแล้วมีอีกหนึ่งข่าวร้ายก็คือเป๊ปจะพลาดคุมทีมเกมลีกเจอกับเลสเตอร์ซิตี้กลางสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ
อาใช่ อา ๆ ๆ ครับ
ไปโดนใบเหลืองครบสามใบนะคะก็ไปได้เพิ่มจากเกมนี้นั่นแหละไปโวยผู้ตัดสินที่สี่
อืม
<laughs> ก็ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้คือเวลาโดนแบนเขาก็คุมกันอยู่ข้างบนนั่นแหละได้วิวที่
เจอบอร์นมัธ
ได้วิวที่กว้างขึ้นด้วย
อะฮะ
อืมนะคะก็อันนี้เป็นข่าวร้ายเล็กน้อยแล้วกัน แต่ว่าข่าวที่ต้องเช็คก็คือเรื่องของฮาแลนด์นี่แหละว่าจะเจ็บเยอะหรือเปล่านะคะ
อืม